วิธีนะคะการแก้กรรมทางการเงินที่ไวที่สุดนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ ให้เราดูนะคะความอยากของตนเองนะว่าเราอยากได้อะไรหรือเปล่า และจู่โจมไปที่ความอยากนั้นเลย เช่นอยากได้กระโปรงตัวหนึ่งนะคะ อันเนี้ยเสด็จพ่อของเพชรทรงสอนพี่มินไว้เลยนะคะ แล้วท่านไม่สอนด้วยก่อนด้วยนะ ท่านมาสอนตอนที่เราจะกดซื้อละนะคะ จะกดซื้อกระโปรงตัวนี้นะคะ อยากได้มากๆนะคะ กระโปรงก็มีเต็มตู้อะไรแบบเนี้ยนะคะแต่ถ้าไอ้เรื่องอ้วนผอมแล้วเปลี่ยนไซส์อะไรอย่างนั้นอีกเรื่องนึงนะ แต่ถ้าเกิดเราก็แบบไซส์เดิมนั่นแหละ แต่แค่เราอยากได้เพราะมันสวยอย่างเงี้ย นั่นแหละท่านมาแล้วก็บอกว่าเนี่ย เอาไปทำนู่นทำนี่อย่างเงี้ยนะคะ ในช่วงแรกๆที่ท่านสอนพี่มินนะ ตอนนี้ท่านให้สอนตัวเองนะคะ เราเอาเงินส่วนนั้นไปทำบุญ ทำบุญกับใครนะคะ หนึ่งคือพ่อแม่เราเลยนะคะ พ่อแม่เรานะคะที่ท่านเลี้ยงดูเรามาเสียเงินเสียทองจ่ายค่าเล่าเรียนค่านมค่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยทำบุญกับพ่อแม่ดีมากๆนะคะทำบุญเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมกรวดน้ำเปียก ไม่ใช่ทำบุญไปบ่นไปนะ บางคนให้เงินพ่อแม่ไปบ่นไป พ่อจะเอาไปทำอะไร เอาไปซื้อต้นไม้อีกแล้วต้นไม้เต็มบ้านเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ได้บุญนะคะทำบุญด้วยความเต็มใจ กรวดน้ำเปียกไปเลยนะคะ การให้นี้นะคะ ขอให้เป็นอานิสงส์เป็นปัจจัยสู่เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ขอให้ท่านได้รับส่วนบุญนี้ และอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด พยายามกรวดน้ำทุกครั้ง เรานึกเราเอาเลยนะคะ บางทีให้เงินพ่อแม่เราไม่ได้กรวดน้ำหรอกนะคะ บางทีเราไม่ได้นึกว่าเป็นบุญด้วยซ้ำเนาะแล้วข้อ2นะคะ ข้อนี้สำคัญมากๆนะคะ เพราะพ่อแม่เราบางทีนะคะ ก็ยังไม่เป็นเนื้อนาบุญที่ดีเท่ากับผู้ปฏิบัติธรรมเนาะ ผู้ปฏิบัติธรรมนะคะ ที่มีศีลมีธรรมด้วยนะ ไม่ใช่ปฏิบัติธรรมแล้วไม่รู้เขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเป็นผู้ตั้งใจปฏิบัติธรรมและยังมีคณะครูบาอาจารย์เป็นพระอริยสงฆ์นะคะ เป็นพระอริยเจ้าด้วยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ไปสังเกตดูเอาก็แล้วกันอย่างพี่มิ้นพี่มิ้นกล้าพูดเลยนะ อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะ พี่มิ้นทำบุญกับวัดพระทันตาอาสภาราม จังหวัดชลบุรี มีทั้งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เป็น พระสงฆ์ แล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เป็นคุณแม่ชีได้ทั้งสองเพศเลยนะ เวลาที่เราเป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะ เสด็จพ่อสอนไว้เลย ให้ทำบุญกับแม่ชีไว้เยอะๆ เพราะว่าแม่ชีเนี่ยลำบากเนาะ มีค่าใช้จ่ายส่วนตัวอะไรต่างๆนานานะ แล้วก็ทำบุญไปเลย ทำบุญกับวัด วัดคำว่าวัดนี่ไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับใคร คำว่าวัดได้ถึงทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่ครูบาอาจารย์ลงมาจนถึงพระสงฆ์ที่ปฏิบัติธรรม รวมถึงโยคีคนธรรมดาที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยนะคะ เนื้อนาบุญที่ดีนะคะ หรือครูบาอาจารย์นะคะ ครูบาอาจารย์ที่ให้ธรรมะกับเราที่เทศให้เราฟังแล้วรู้เรื่องจะฆราวาสหรือพระก็ได้นะคะอย่างลูกหลานที่นี่เนาะก็ทำบุญกับเสด็จพ่อของเพชร ท่านเป็นเทวดา เทวดาไม่ได้ใช้เงินทองในเมืองมนุษย์ ท่านไม่ได้เอาเงินไปซื้ออะไรอยู่แล้วนะคะ เทวดานี่ทำบุญเนาะ เอาเงินได้ปัจจัยมาก็ทำบุญอย่างพี่มิ้นนะมีรายได้จากการให้บูชามา พี่มิ้นก็ต้องแบ่งทำบุญเหมือนกัน และต้องทำบุญในการใช้ทรัพย์ในการใช้ชีวิตด้วยคุณธรรมอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องทำบุญนะ ใครแบ่งปันใครรู้สึกว่า พี่มิ้น นะคะพูดนำธรรมะดีๆจากเสด็จพ่อเป็นสะพานบุญที่ดีอ่ะเนี่ยทำบุญด้วยกันบูชาอัญมณีได้ และอัญมณีนี้ยังนะคะให้คุณให้ประโยชน์ให้พลังงานที่ดีนะคะ เทวดาอธิษฐานจิตไว้ช่วยเหลือนะคะ ให้ช่วยเหลือให้พลังงานดีนี้ช่วยเหลือเมื่อกรรมเปิดนะคะ ให้พลังในอัญมณีช่วยเราเนี่ยบูชากันได้เลยนะคะ บูชา กับเสด็จพ่อเท่ากับทำบุญกับเสด็จพ่อทรัพย์ส่วนหนึ่งก็เท่ากับของท่านท่านก็ใช้พี่มินไปทำบุญแบบเนี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นนะคะทำบุญกับผู้ที่ควรทำด้วยนะและก็กรวดน้ำอย่าลืมกรวดน้ำกรวดน้ำเปียกหยาดน้ำเปียกน้ำเนี่ยเป็นสื่อสารที่ดีเลยนะคะธาตุน้ำลงธาตุดินเนี่ยนะคะเป็นแม่นะแม่พระธรณีนะคะเนี่ยแหละกระจายข่าวบุญข่าวสารออกไปให้แม่พระธรณีเป็นพยาน และก็นะคะขจัดภัยให้เราขจัดภัยทางการเงินให้กับเราค่ะ